ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีเจอกันอีกแล้วครับรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผม นะครับสนับสนุนโดยร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรห้องภาพดีเจเจเอแคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับห้างทองแม่พิจิตรสาขา7ตลาดนิยมนั่นเองนะครับผมให้การสนับสนุนเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับถ่ายทอดสด ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว HD นั่นเองนะครับผมนะฮะวันนี้วันจันทร์ที่30กันยายน 2567 นะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอไก่ย่างนะครับผม ไก่ย่างร้านคุณเกิ้ล นะครับ หน้าโรงพยาบาลบ้านผือนั่นเองนะครับผม นะฮะขายทุกเช้าไก่ย่างนะครับอยู่ที่จากหลังนะครับนี่คุณเติ้ลก็ท่านนี้นะครับผม หนุ่มหล่อไฟแรงเขาว่าอย่างนั้น นี่ครับผมคุณเกิ้ลนะครับ นี่คุณเกิ้ลนะครับผม เจ้าของกิจการนะครับ ใจดีนะครับจิตใจงามมีน้ำใจหน้าตาหล่อเหลา นะครับผมนะฮะยังเป็นโสดอยู่นะครับผมเจ้าของกิจการไก่ย่าง นะครับ ไก่ย่าง ด้านหลังก็จะเป็นที่จอดรถของโรงพยาบาลบ้านผือนะครับอยู่ข้างหน้านี้ตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลบ้านผือเลยช่วงเช้าๆนะครับผม จะเจอคุณ นะคุณเติ้ลคุณเกิ้ลหรือคุณเติ้ลเนี่ยจำไม่ผิดนะต้องกราบขอประทานอภัยนะครับ นะครับผม เรื่องเล่าข่าวบ้านผือ ดำเนินรายการโดยคุณสวัสดิ์เครือพิมายนะครับ นะฮะ คุณสวัสดิ์เครือพิมายสักครู่นะครับผม สักครู่นะครับเหตุการณ์ทั่วไปปกติโอ้สักครู่นะครับผม ไปกันใหญ่แล้วนะครับ นะป้ายนะครับผม สักครู่นะครับ นะครับผม เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับดำเนินรายการโดยสวัสดิ์เครือพิมายนั่นเองนะครับผม นะฮะวันนี้ก็หยิบยกไก่ย่างอร่อยอร่อยนะครับผมนะฮะถูกหลักอนามัยใส่ใจลูกค้าราคา เป็นกันเองเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมไก่ย่างคุณเกิ้ล อิ่มอร่อยฉ่ำนัวแต่เช้าก็ว่าอย่างนั้นนะครับผม นะครับเราพลาด หัวข้อข่าวนะครับอิ่มอร่อย ฉ่ำนัวแต่เช้า ก็ไก่ย่างหรือว่าหมูย่างหรือว่าปลาดุกย่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาภาพมาเสนอให้นะครับผมอร่อยเฉาะเลยเห็นแล้วโอ้โหอยากจะทานอยากจะไปซื้อนะครับ เปิดร้านตั้งแต่6 โมงเช้านั่นแหละครับผม ขายจนหมดนั่นแหละถึงจะเลิกเขาว่าอย่างนั้น นะฮะขายมาก็10-20 กว่าปีแล้วนะครับผม ตั้งแต่รุ่นแม่คุณเกิ้ลหรือคุณเติ้ลนะครับผม นะฮะจนมาถึงยุคคุณเกิ้ลนะครับนี่นะครับอยู่หน้าโรงพยาบาลบ้านผือ ถ้าเกิดว่าไปทางถนนพับผือนะครับมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลบ้านผือนี้จะอยู่ซ้ายมือนะครับโรงพยาบาลอยู่ขวามือแล้วก็ไปรษณีย์ก็อยู่ซ้ายมือติดกับไปรษณีย์เลยนะครับผมแล้วก็จะเลี้ยวเข้าไปจอดรถที่จอดรถโรงพยาบาลบ้านผือนั่นแหละติดปากทางที่จอดรถนั่นแหละครับไปปุ๊บก็จะเห็นนะแผงลอยตามติดกับร้านกาแฟนะครับผม วันนี้อยู่ที่อำเภอบ้านผือนะครับมาของกินอร่อยอร่อยนะครับเรากินทุกวันอิ่มอร่อยนะครับอยากจะให้คนอื่นกินมั่งตัวเองกินอร่อยแล้วอยากของดีๆนะครับผมก็อยากจะ เผยแพร่ออกอากาศให้ชาวอำเภอบ้านผือแล้วก็ทั่วประเทศที่ขับรถผ่านไปมาแล้วก็ มาแวะซื้อนะครับ แหมแอบกินคนเดียวไม่ได้นะครับอร่อยนี้ต้อง แชร์เอาไว้อย่างนั้น นะครับผม นะต้องแชร์เขาว่าอย่างนั้นนะอ่ะเราไปดู ภาพนะ ไก่ย่างนะครับปะ เราไปดูกันนะครับไก่ย่างเขาว่าอย่างนั้น ไก่ย่างตัวนี้นะครับ ปับ นี่ครับผม นี่ครับไก่ย่างของคุณเติ้ลนะครับผมของคุณเกิ้ลนะครับ ชื่อเกิ้ลนะครับ นี่ไก่ย่างคุณเกิ้ลนะครับอร่อยนะครับโอ้โหเนื้อนุ่มนะครับผมเดี๋ยวให้ผมให้เห็นแบบนี้ก่อนผมจะฉายให้เต็มจอเลยนะครับผมนะฮะ อร่อยอลังการอ่ะ ทำตอนนี้เลยดีกว่าสบายใจเนาะเพื่อจะให้เห็นเด่นชัดนะครับผมกับ ไก่ย่างสด ใหม่นี่นะครับผมนี่ไก่ย่างนะครับของคุณเกิ้ลนะครับผมนี่นะครับสด สะอาดถูกหลักอนามัยใส่ใจลูกค้าราคาเป็นกันเองนะครับผม นะฮะ แล้วก็ไก่ย่างแล้วก็ปีกไก่ด้วยนะครับดูปีกไก่นะครับผม แม่เหลืองอลำไม่ไหม้นะครับปีกไก่ แล้วก็มาดูปลาดุกนะครับปลาดุก นี่จำหน่ายปลาดุกด้วยนะครับ นะ จำหน่ายปลาดุกด้วยแล้วก็ตัวไก่นะครับนี่ตัวไก่ เฮ้อ สุดยอดนะครับ พ่อค้าก็สุดหล่อเขาว่าอย่างนั้นนะ เกินนะครับผมขายอยู่ทุกวันนะครับ ใจดีนะครับใจดีเขาเรียกว่าใจดีมีน้ำใจเขาว่าอย่างนั้น นะครับใจดีมีน้ำใจนะครับคุณเกิ้ลสุดหล่อนะ นี่ เกินอิ่มอร่อยฉ่ำนัวแต่เช้าก็ว่าอย่างนั้น การลูกค้าที่มาโรงพยาบาลบ้านผือมาเยี่ยมคนไข้หรือว่ามาเยี่ยมผู้ป่วยก็ ซื้ออาหารแล้วก็ซื้อไก่ย่างไปกินอยู่ข้างบนนะครับผม อร่อยถูกหลักอนามัย สดสะอาดนะครับผม นะ คุณเกิ้ลนี้รับประกันคุณภาพนะครับ เรื่องความอร่อยเขาว่าอย่างนั้น นะครับยังไม่มีแฟนนะยังเป็นโสดอยู่ครับผม ผมก็ไปคุยทุกวันนะครับ นะฮะเขาก็ยังบอกว่ายังไม่มีแฟนยังเป็นโสดอยากจะมีแฟน มีแฟนไว้มาขายมาช่วยขายไก่ย่างเขาว่าอย่างนั้น นะครับ ไก่ย่างยังไงก็อุดหนุนได้นะครับผมไปอุดหนุนแต่เช้า นะครับ แล้วไปพูดคุยกับคุณเกิ้ลนะครับผมมาอัธยาศัยดีนะครับคุณเกิ้ลนะครับผม ไม่ไปเที่ยวไม่ไปอะไร เหล้าไม่ดื่มบุหรี่ไม่สูบนะครับผม นะฮะมุ่งหน้ามุ่ง ทำงานอย่างเดียวนะครับผมเป็นลูกกตัญญูนะครับผม เลี้ยงดูพ่อแม่นะครับนะ มันเหล้าไม่แตะบุหรี่ไม่สูบเที่ยวก็ไม่เที่ยวนะครับผม นะถึงได้หน้าตาสดใสอย่างนี้นะครับ สดใสซาบซ่า นะครับผม นะสดใสซาบซ่าเหมือนกินมาม่ากับน้ำร้อนเอ้าว่าอย่างนั้นนะครับ คุณเกิ้ล นี่นะครับผม นี่หน้าตาพ่อค้านะครับ แหมธุรกิจอย่างนี้อย่าดูถูกนะครับผมนะฮะเราขายไปเรื่อยๆเราเก็บเงินเก็บอะไรไว้นะครับผมเอาเก็บวันละ20 บาทก็พอ เอาอย่างเก็บวันละ20 บาทอีก 5,000 6,000 ไปไหนอ่ะ อ้าว เรื่องของฉันเอ้ย ไม่ใช่นะครับผมอ่ะนั่นก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับร้านคุณเกิ้ล นะครับอยู่หน้าโรงพยาบาลบ้านผือเจอกันทุกเช้าเสาร์อาทิตย์นี้ปิดนะครับผมบอกเสาร์อาทิตย์นี้ปิดนะครับ ปิดเสาร์อาทิตย์ คือถือโอกาสพักผ่อนเอาไว้อย่างนั้นนะครับผมก็ไม่อยากจะปิดหรอกนะครับ นะฮะคุณเกิ้ลอยากจะขายทุกวันทุกวันแต่ยังไงอ่ะเราก็ต้องปิดให้ตัวเองพักผ่อนเอาไว้อย่างนั้น จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ หยุดเสาร์อาทิตย์ ไก่ย่างที่นำเสนอไปนั้นอร่อยนะครับยังมีไอ้พริกด้วยนะครับเราน้ำพริก และอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมนะนับไม่ถ้วนนะครับก็ไปสังเกตการแต่ลืม นะลืมถ่ายภาพไว้ก็ว่างั้นนะครับผมมีตับไก่มีกึ๋นไก่ มีหมู นะครับหมูก็ไม่แพงนะครับมีหมู มี ตัวไก่มีปลา เยอะ แยะนะครับ อ่ะ ก็เรื่องเล่าข่าวบ้านผือในเรื่องอาหารการกินก็ หมดแค่นี้แล้วครับผมนะฮะ นะขอขอบคุณคุณเกิ้ลด้วยนะครับที่ลงที่ Facebook นะครับหน้าตาหล่อๆเอามาโชว์ให้สาวๆดูนะครับให้สาวๆน้ำลายไหลเล่นนะก็ว่าอย่างนั้นนะครับผม <coughs> นะโอเค นะครับ แค่นี้โชว์แค่นี้นะครับผมนะ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับผม ช่วงนี้ คุณเกิล ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับผม ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ นะเกี่ยวกับงานเทศกาลนะเทศกาลงานงิ้วนี่แหละครับผมที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับช่วย นะครับผม เราก็จะเอาเต็มๆเลยนะครับผมในช่วงนี้นะครับให้ ชาวอำเภอบ้านผือแล้วก็อำเภอใกล้เคียงดูให้เต็มๆเอาไว้อย่างนั้นนี่ครับผม วันไหนวันไหนก็ผมจะบอกให้นะครับในช่วงนี้ปั๊บนี่นะครับผม ครับเทศกาลงานงิ้วบ้านผือนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่18พฤศจิกายน2567นะครับผม วันที่18นี้ก็ทำบุญตักบาตร หน้าศาลเจ้าปู่ย่า อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเช้าๆนะครับผมรวมตัวอยู่ที่นั่นนะครับชาวอำเภอบ้านผืออำเภอใกล้เคียงอยากไปทำบุญก็วันที่18พฤศจิกายน2567นะครับผมงานก็จะเริ่มและ ทำบุญทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับวันที่20นะครับพฤศจิกายน2567ขบวนแห่มังกรสิงโต เองกอชมการแสดงมังกรทองนะจังหวัดอุดรธานีด้วยนะครับผมนะฮะก็นี่มาแสดงนะครับผมที่สี่แยกไทยยืนยงเนี่ยโอ้โหอลังการงานสร้างนะครับมาแสดงทุกปีประทับใจนะครับทุกปีเลยนะครับผมร่วมด้วยช่วยกันก็มาเชียร์มาให้กำลังใจนะครับผมการแสดงคณะมังกรทองจังหวัดอุดรธานีหลังจากนั้นวันที่21พฤศจิกายน2567พิธีเสี่ยงทายคณะกรรมการชุดใหม่ นะ ชุดเก่าก็ คงจะเป็นคณะกรรมการที่เป็นประธานใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็คุณวสันต์อิงประเสริฐนั่นเองนะครับร้านวสันต์พาณิชย์นั่นเองอยู่ถนนซอยกลางนะครับ นี่ขายพวกกระดาษนะกระดาษเครื่อง สังฆภัณฑ์โอ้เยอะแยะไปหมดนะครับราคาถูกๆนะครับผมนะฮะวสันต์พาณิชย์ก็ว่าอย่างนั้นนะครับ เห็นเด่นชัดนะครับผมนะฮะ ครับก็วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 นะพิธีเซ่นไหว้เจ้าปู่ย่าแล้วก็งานเลี้ยงประมูลของมงคลนะครับผม มาประมูลกันเยอะๆนะครับผมจะได้มีเงิน กองกลางไว้บำรุง ศาลเจ้าปู่ย่าหรือว่า บำรุงสักครู่นะครับผม สักครู่ นะครับ ก็มี ตอนคืนก็มีการแสดงคณะงิ้วนะครับผมตามปกติวันที่ 23 นะครับพิธีเซ่นไหว้เจ้าปู่ย่านั่นเองนะครับ พิธีเซ่นไหว้ นะเจ้าปู่ย่านะครับหลังจากนั้นก็มี นะครับสินค้านะครับ มาดูสินค้านะครับภายในงานพบกับสินค้ามหกรรม นะมหกรรมสินค้าราคาถูกนะฮะอาหารอร่อยนะครับ อาหารดี อาหารอร่อยนะครับสินค้าโอท็อป แล้วก็บอลลูนลอยฟ้าสินค้าชั้นนำมากมายนะครับผม ตกกลางคืนนะครับผมตั้งแต่ 17 นะตกกลางคืนนี่ก็งานนะครับเทศกาลงานงิ้วฟรีคอนเสิร์ตตั้งแต่ 17 วันที่ 17 ถึง 23 พฤศจิกายน 2567 นะครับผมแหมมีศิลปิน ชายหญิงมากมายเลยนะครับผมนะฮะมารวมตัวอยู่ที่ศาลเจ้าปู่ย่านะครับตั้งแต่ 17 ถึง 23 นะครับผมรับรองสุดมันนะว่าอย่างนั้นนะติดต่อนะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างนี่ก็ติดต่อคุณกิตติเดชนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นหน้าจอมือถือของท่านนะครับ แล้วก็คุณตุ้ม นะคุณโอเว่น แล้วก็คุณเยานะครับติดต่อเบอร์นี้ ได้เลย ไม่มีปัญหานะครับผมถ้ามีปัญหาหรือว่ายังไงก็ไปติดต่อได้นะครับผมนะสะดวกสบายไร้กังวล คนกันเองเขาว่าอย่างนั้น นะครับผม นะคนกันเองคนกันเองคนกันเองเขาว่าอย่างนั้น นะครับ โอเคนะครับ เรื่องนี้นะครับผม ว่ากันไปนะครับผม นะ ครับก็ หมดเวลาเวลาก็หมดนะครับผม นะก็ขอขอบคุณร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนะครับห้องภาพดีเจจ๊ะเอนะครับแคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับผม แคนตัสลุงเอบ้านผือ นะครับผม สักครู่สักครู่ นะฮะ แคนตัส ลุงเอบ้านผือนะครับผม นะครับแคนตัสลุงเอบ้านผือแล้วก็ห้างทองแม่พิจิตรสาขา7ตลาดนิยมนั่นเองนะครับผม นะฮะ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมก็ วันนี้ก็อิ่มอร่อยฉ่ำนัวแต่เช้านะครับ กับร้านคุณเกิ้ล ร้านไก่ย่างอยู่ตรงข้าม โรงพยาบาลบ้านผือนะครับอยู่ถนนชนบทบำรุงนั่นเองนะครับผม นะฮะนะครับยังไงก็ขอฝากไปด้วยนะครับ อิ่มอร่อย ฉ่ำนัวแต่เช้าว่าอย่างนั้นนะครับผมจั่วหัวไว้ นะครับ นะฮะก็ขอขอบคุณร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนะครับตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีชุดแบบฟอร์มชุดทำงานและชุดไทยฝีมือปราณีตประสบการณ์มากกว่า30 ปีนะครับลูกค้ามาตัดผ้าไม่ผิดหวังนะครับผมเชิญได้นะครับร้านเปิด6 โมงเช้าปิด2 ทุ่มนั่นเองแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับห้องภาพดีเจเจเอนะครับผม ถ่ายรูปด่วนนะถ่ายเอกสารสีขาวดำเข้าเล่มสันเกลียวสันกาวนะครับนะดึงจากรูปภาพออกจาก ไลน์ได้ด้วยนะครับผมนะในมือถือนะครับแล้วก็จำหน่ายกรอบรูปนะครับผมหลายไซส์หลายสไตล์ราคาเป็นกันเองแล้วก็ทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพด้วยนะครับผมนะฮะก็เราส่งเมลส่งแฟกซ์ด้วยนะครับสบายสบายนะฮะตามสไตล์ห้องภาพดีเจเจเอนะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมินะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่นี่นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0612301227 เป็นทั้ง ID Line เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์ นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับแคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับอยู่หน้าห้องเสื้อวราพรนะครับผมนะเจ้าของกิจการครับคุณวราพรนั่นเองนะครับ 0806299771 นะครับผมมาชมได้เลยนะครับร้านเปิดทุกวันไม่ไปไหนครับผมนะตั้งใจขายตั้งใจดูแลแคนตัสก่อนจะถึงมือคุณ นะดูแลเป็นอย่างดีสดจากที่ร้านไปถึงบ้านคุณก็สดแต่ก็จะมีคำแนะนำ1 2 3 4 5ให้คุณตามดอกแคนตัสก็จะบานสะพรั่งเหมือนอยู่ที่ร้านนะครับผมอย่ารดน้ำเยอะอาทิตย์หนึ่งหรือว่าแล้วแต่สายพันธุ์นะครับผมต้องศึกษาดูให้ดีถ้าเกิดสงสัยก็ไปที่ Google ใน YouTube การดูแลแคนตัสรุ่นนี้ สายพันธุ์นี้เป็นยังไงนั่นนะครับผมถ้าคนใส่ใจนะไม่ใช่ว่ารักต้นไม้รดทุกวันเลยโอ้โห รักกันรถทุกวันตายอย่างเดียวนะครับอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับผม ก็ซื้อไปแล้วก็ สอบถามผู้จำหน่ายผู้ขายแคนตัสว่า เอาไปแล้วจะไปทำไงเอาไว้ร่มตลอดได้ไหมเอาไว้แดดตลอดได้ไหมถูกฝนได้ไหมนี่ถามนะครับ ไม่ใช่ว่าได้ตามที่เหมาะสมดีใจแล้วหอบกลับบ้านเอาไปไว้ในห้องกอดอยู่นั่นนำกำเบาได้ ครับผมอ่ะเวลาก็หมดก็หมดเวลานะครับผมนะเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวได้หมดเวลาลงแล้วครับผมยังไงก็โปรดติดตามนะครับใน YouTube นะครับบ้านผือทีวีนิวเขียนภาษาไทยที่ Google บ้านผือทีวีนิวหรือก็เว็บไซต์ www.banphuetvnew.com แล้วก็เขียนที่ Google ก็บอกว่าบ้านผือทีวีนิวนะก็ภาษาไทยก็จะขึ้นมาเป็นหมวดหมู่เลยนะครับผม เฟซบุ๊กสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผมเพจ Facebook บ้านผือทีวีนิวนะครับ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือแล้วก็ข่าวทั่วไทยแล้วก็ข่าวออนไลน์บ้านผือนั่นเองติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดรายการนะครับผมก็วันนี้หมดเวลาลงนะครับผมนะก็คลิปต่อไปก็ติดตามดูกันแล้วกันนะครับผมอาจจะไปหยิบยกเรื่องน้ำท่วมหรือว่าเรื่องสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่สังคมนะครับ นะ ท่านผู้ชมนะครับผมถ้าอยากจะส่งภาพและข้อมูลมาก็ส่งได้นะครับผม เนี่ยเบอร์นี้เบอร์โทรศัพท์ผม 0612301227 นะครับส่งมาทางไลน์ได้เลยแอดไลน์เป็นเพื่อนแล้วก็ส่งข้อมูลมานะครับผมน้ำไม่ไหลถนนขรุขระ อย่างนี้นะครับผม ในซอย น้ำก็ไหลไม่สะดวกอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นไปได้หรือว่าเป็นข้อเท็จจริงก็จะนำเสนอออกอากาศรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือเลยนะครับ วันนี้หมดเวลาลงครับครับผม สวัสดีครับ